สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับโพธิทอล์กนะคะ คุยกันทุกวันพระโดยสถาบันโพธิคยาวิชชาลัย 980 ดิฉันอนาสุสุกียังคงพูดคุยอยู่กับคุณออสสุประชัยวีระภุชงค์นะคะ ท่านเลขาธิการสถาบัน ซึ่งเราจะมาร่วมคุยกันในทุกๆวันพระนะคะ
ครับครับ
ถึงประเด็นเรื่องราวต่างๆ ที่กำหนดไว้
ครับครับ
ของสถาบันโพธิคยาวิชชาลัย 980 ซึ่งคุณออสเองก็จะได้มาเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวประสบการณ์
ครับ
ในตอนที่แล้วค่ะพี่ออสเรา ได้ร่วมพูดคุยกัน แล้วก็ได้สัมผัสถึงชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก
อืม
สู่วัยรุ่น
ครับ
จนถึงยุคปัจจุบัน แต่ช่วงหนึ่งที่ขาดหายไปคือในช่วงของการทำงาน
ครับ
เรื่องราวของช่วงการทำงานอันนาเชื่อว่าน่าจะเป็นไอดอลหรือเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆคนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันที่ต้องการการเติบโตหรือความสำเร็จในชีวิตเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าจะมาเป็นถึงทุกวันนี้ของพี่ออยสุประชัยวีระภุชงค์คนนี้หนูว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องง่าย หรือความสำเร็จนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบ
<chuckles>
ง่ายๆมันน่าจะมีผ่านอะไรมาพอสมควร
ก็ต้องบอกว่าถ้าเรื่องการทำงานเนี่ยไอดอลเลยเนี่ยแล้วก็บุคคลที่นำพาชีวิตแล้วก็ชี้นำก็คือคุณพ่อ
ค่ะ
เพราะคุณพ่อเนี่ยเรียกได้ว่าท่าน ทำงานทั้งชีวิต
ค่ะ
ชีวิตท่านอยู่กับงานนะฮะ
อืม
จนพวกเราลูกๆเนี่ยบางครั้งยังมีความรู้สึกว่ามันมากเกินไปหรือเปล่า นะกับการที่ป๋าเองเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับงานแล้วก็ท่านเป็นคนเก่ง
ค่ะ อืม
ก็ถือว่าท่านในสายตาลูกท่านเป็นอัจฉริยะ
อืม
เป็นนักธุรกิจที่มีความเป็นเลิศด้านการทำธุรกิจมากเพราะมีเส้นทางชีวิตเนี่ยตั้งแต่การใช้แนวทางของการนำความเชื่อที่เรียกว่าคุณธรรมนำธุรกิจมาสอนให้ลูกหลานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องบอกว่าผมเองเนี่ย สมัยมศ.1แล้วกันเรียนเซนคาเบียนละเนอะตอนอยู่มศ.1เนี่ยก็อายุประมาณสัก 13 14นะยุคนั้นเนี่ยปิดเทอมเนี่ยปกติเราจะมีซัมเมอร์2เดือน
ค่ะ อืม
ปิดเทอมประมาณ60หรือ70วัน
ค่ะ
คุณพ่อเนี่ยจะให้ผมเนี่ยให้พี่เนี่ยตามเซลล์
อืม
ไปขายยา
คือตอนนั้นเริ่มมีบริษัทแล้ว
เริ่มแล้วเริ่ม
อืม
แล้วตอนมศ.1มศ .2 เริ่มตามเซลล์ไปทำไปดูธุรกิจขายยา
ค่ะค่ะ ค่ะ
โดยมากก็จะไปอีสานแล้วก็เหนือเป็นหลักบางครั้งก็ภาคกลางบ้าง
อืม ค่ะ
ก็เรียกว่าตามเซลล์ไปเรียนรู้การทำงานตั้งแต่อายุ13 14ไปทีนึงก็ประมาณสัก25วัน
อ๋อ ค่ะ
เดินทางไม่ได้กลับบ้านเลยนะเช่นปกติเซลล์จะเดินทางต้นเดือนถึงปลายเดือนแล้วก็จะกลับมาประชุมช่วงปลายเดือน
ค่ะ อืม
ก็จะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยตั้งแต่มศ.1มศ.2 นะครับตั้งแต่เด็กเลยก็ปีนึงก็ประมาณเกือบ2เดือน
อืม
นะฮะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ เข้าใจวิธีการค้าขายกับการติดต่อลูกค้าเนี่ยตั้งแต่เด็ก
อื
ทำให้เราเห็นภาพตั้งแต่อายุ13
ม
14 อันนั้นก็คือคุณพ่อบังคับให้ไปเราเด็กเราไม่อยากไปหรอกเข้าใจป่ะไปกับเซลล์อายุก็มากใช่ไหมผู้ใหญ่แล้วก็ไปอยู่กับเขาเงี้ยไปนอนโรงแรมกับเซลล์ก็คือละ100กว่าบาท
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ตามต่างจังหวัดโรงแรมเซลล์นอนก็คืนนึงก็ไม่เกิน120
อืม
150 บาท200 บาทแต่ก็มีแอร์นะแต่ก็เป็นโรงแรมแบบบ้านนอก
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่า ได้อะไรจากตรงนั้นเยอะ ในการใช้ชีวิตเนอะ
อืม
กับการที่คุณพ่อผลักดันเนี่ยให้เราแล้วก็คุณพ่อก็ปล่อยให้เราเนี่ยใช้ชีวิตค่อนข้างอิสระตั้งแต่เด็ก
อืม
คือพี่เนี่ยจะเป็นคนอย่างที่เล่าตั้งแต่ตอนแรกอะเนอะเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยว่าเราใช้ชีวิตค่อนข้างโลดโผนโจนทะยานแล้วก็มีคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วก็เป็นคนเด็กดื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
stubborn ไม่ฟังใครนี่คือนิสัยส่วนตัวก่อนอันนี้เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม
มันน่าจะเรียกว่าเป็นยังไงดีอะเป็นอนุสัยแล้วกันอาจจะเป็นนิสัยที่ไม่ดีนักนะ
อืม ค่ะ <chuckles>
ก็คือเรียกได้ว่าไม่ค่อยฟังพ่อแม่แล้วก็เป็นคนที่โดนแม่ตีเยอะมาก
อืม อืม
เพราะเป็นคนที่ขี้เกียจทำการบ้าน
ค่ะ
ตั้งแต่เด็กจำได้อีกเรื่องหนึ่งน้องแอนนาซึ่งเป็นอะไรซึ่งจำแม่นเลยก็คือเรียนอยู่โรงเรียนสมทวิน
ค่ะ
น่าจะประมาณสักป.2 หรือป .3 สมทวินที่พระโขนง
ค่ะ อืม
ความที่ตัวเองเนี่ยไม่ทำการบ้านเลย
อืม
จนครูทนไม่ไหว บอกยังไงก็ยังไม่ทำไม่รู้จะทำยังไงตีก็แล้วอะไรก็แล้วอ่ะก็ยังดื้อเหมือนเดิม
<chuckles> อืม ค่ะ
ทำยังไงรู้ไหมวันหนึ่งครูเขียนป้ายขนาดประมาณสัก40เซน
อืม ค่ะ
หรือ 40-50 เซนมาเริ่มเลยนะผมไม่ชอบทำการบ้าน
<chuckles>
แล้วก็เอาเชือกผูกให้พี่แขวนคอ
<laughs>
แล้วก็เอาป้ายนั้นน่ะกลับบ้าน แล้วตอนเช้าต้องเอากลับมาคืน
ค่ะ
ลองนึกออกแล้วกันว่าความดื้อน่าจำแม่นเลยทั้งโดนตีทั้งอะไรก็ยังไม่ทำเหมือนเดิม
อืม ค่ะ อืม
จนครูทนไม่ไหว ใช่ไหมโอ้โหพอกลับไปบ้านเท่านั้นละเราต้องเอาป้ายกลับดิมันไม่ได้ป้ายเล็กนะ
ค่ะ ค่ะ
แอนนาป้ายเนี่ยเราเนี่ยอยู่ป.2
<chuckles>
ป.3 มาลองนั่งนึกอะ
อืม
ว่าเราน่าจะอายุประมาณสัก 8-9 ขวบอะ
8-9 ขวบค่ะ
ใช่ไหมแต่ต้องแบกป้ายแขวนคอแล้วต้องแบกประจานในโรงเรียนน่ะป้ายก็มาเริ่มมาปิดก็ไม่ไหวเพราะเด็กตัวกันนิดนึงป้ายประมาณขนาดเนี้ย
โอ้ ค่ะ อืม
กลับบ้านโอ้โหโดนแม่หวดซะ
อื้อฮือ
นี่ก็คือมันก็คือความดื้อ
ค่ะคุณป๋ากับแม่คนไหนดุกว่ากันคะ
ของเรา จริงๆแล้วเนี่ยคือความที่คุณพ่อเนี่ยทำงานทั้งชีวิตไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็เหมือนกับพี่ใช้ชีวิตปัจจุบันเนี้ยก็จะเดินทางเนี่ยมากกว่า
ค่ะ อ๋อ
8-90% ของเวลาคุณพ่อก็จะกลับมาอยู่กับครอบครัวเนี่ยแค่ทุกสิ้นเดือนเพราะในอดีตเนี่ยพูดถึงสมัยพี่เด็กๆเนี่ยคุณพ่อก็ไปทำงานเป็นเซลล์ขายยาถึงแม้จะทำบริษัทแล้วเนี่ยคุณพ่อก็ยังออกตลาดอยู่เพื่อไปเยี่ยมลูกค้าร้านขายยาเนอะทั่วประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ย
ค่ะ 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 อา อื ม ค่ะ
ถ้าถามว่าดุไหมเนี่ยพี่โดนแม่ตีเนี่ยเกือบทุกวันเพราะอยู่กับแม่
<chuckles> อืม
และความที่แม่นี่ก็ต้องเลี้ยงลูก4คนก็คงจะต้องมีความเครียดเยอะอะใช่ไหมแล้วพี่ก็ช่วยแม่ด้วยเพราะพี่เป็นลูกคนโตทั้งช่วยล้างจานช่วยนวดแม่ถูบ้านทำทุกอย่างในเด็กๆจำแม่นเลยเราต้องทำทุกอย่าง
ค่ะ อืม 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 อ๋อ เป็นพี่คนโตแต่ว่าเป็นลูกผู้ชายเนาะต้องทำทุกอย่าง
ใช่แล้วก็น้องคนเล็กเนี่ยพี่ก็ต้องช่วยเลี้ยง
เบื่อบ้างไหมคะพี่อ๊อด
ใช่ไหมมันก็เป็นภาระที่เราต้องทำถามว่าเบื่อไหมก็ไม่ได้อยากจะทำ
อืม
แต่หมายความว่าคุณแม่ให้ทำก็ต้องทำอ่ะเพราะกลัวโดนตี เข้าใจประเด็นไหมถ้าไม่ทำก็โดนหวดอ่ะใช่ไหมแล้วเวลาหวดแม่พี่ในอดีตเนี่ยแค่ผูกมือพี่ตีนะ
อ๋อ โอ้โฮ
ไม่ธรรมดานะผูกเหมือนในหนังฮะผูกมัดมือเลยอ่ะเพราะพี่วิ่งหนีไงพอเวลาตีพี่ก็วิ่งรอบบ้านอ่ะแม่ก็วิ่งไม่ไหวไล่มันไม่ไหวมันวิ่งรอบบ้านเลยวิ่งวิ่งเหนือวิ่งใต้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมร้องไห้แล้วก็วิ่งก็เด็กอ่ะป .1 ป.2
อืม <chuckles> อืม ค่ะ
เนี่ยดื้อ
ค่ะแต่สมัยนี้ห้ามตีแล้วนะ
ถูกไหมล่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีตีแล้วล่ะหมดแล้วพี่ก็ไม่เคยตีลูกนะ
ใช่ไหมคะอืม ค่ะ
ใช่ไหมล่ะแต่ว่าธรรมดาเหมือนกับเราที่ดื้อก็สมควรจะต้องโดนตีต้องบอกพี่ว่าพี่เนี่ยโตมาได้เพราะไม้เรียว
อืม ค่ะ อื
ต้องบอกว่าพี่มีชีวิตวันนี้ส่วนหนึ่งไม้เรียวมีผลทำให้พี่มีชีวิตที่ดี
อา
เพราะถ้าพี่ไม่มีไม้เรียวเนี่ยพี่คงไปหนักแล้วล่ะก็อาจจะไปเป็นโจรเป็นขโมยอะไรไปเลยก็ได้ก็เป็นไปได้หมดนะเพราะเพื่อนที่เราคบเราไม่รู้เนี่ย
ค่ะ อืม อืม อืม
ว่าถ้าเรายังคบอยู่ต่อเติบโตมาเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรถูกไหมแต่ละคนก็ต่างมีวิธีคิดแตกต่างกันไปนะแอนนาครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ต้องดูจริตของลูกแต่ละคนที่มีอนุสัยยังไงแม่ก็จะเลี้ยงคนละแบบอืม
ใช่ ใช่ มันก็มีทั้งอนุสัยและอุปนิสัยเพราะอนุสัยเป็นนิสัยที่ไม่ดีอุปนิสัยเป็นนิสัยที่ดีถูกไหมมนุษย์ทุกคนมีหมดแอนนาทั้งกุศลจิตและอกุศลจิตทั้งบาปทั้งบุญธรรมดาชีวิตเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อืมอืม ค่ะ เพราะแม่ก็ไม่ได้ตีลูกๆทุกคนเหมือนตีพี่ออสใช่ไหมคะ
ก็พี่หนักสุดนะคนอื่นก็ตีแต่ตีน้อยอ่ะเพราะเขาไม่ค่อยดื้อ
อืม อา แสดงว่าแม่มีวิธีการจัดการกับลูกแต่ละคนแตกต่างกัน
ก็น่าจะแตกต่างกัน
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเอะอะก็ตีๆๆ
แต่ไม่ก็ต้องสอนไปด้วย
อืม อืม
ตีไปด้วยแต่แม่เนี่ยบอกได้เลยว่ารักลูกทุกคนล่ะ
อืม
แล้วก็ต้องมั่นใจเลยว่ารักเราแน่ตีไปรักไปอ่ะเพราะตีเนี่ยอยากจะให้ไม่ดื้อ
ค่ะ ค่ะ อืม
และอยากให้เป็นคนดีอันนี้คือความเข้าใจของแม่ก่อนแต่ลูกก็ต้องการเอาแต่ใจตัวเองเข้าใจป่ะก็ต้องโดนหวดเป็นธรรมดา
ค่ะ ค่ะ อา อืมๆจนมาถึงอายุ13ที่ต้องไปกับเซลส์ตอนนั้นไม่กลัวเหรอคะ
ครับ
มันไปต่างจังหวัดอะห่างพ่อห่างแม่อะ
มัน ก็ไม่เคยรู้สึกกลัวนะแอนนาพี่เนี่ยจะใช้ชีวิตโลดโผนโจนทลานกับอะไรยังไงก็ไม่รู้สึกกลัวเพราะพี่ประมาทไง
อา อืม
อาจจะตอบได้ว่าเด็กๆเนี่ยเราทำตัวแบบไม่มีสติทำด้วยความสนุกตามอารมณ์แบบเต็มร้อยเรียกว่าไม่มีสติเลยต้องบอกว่าวันหนึ่งเนี่ย
อืมอืมๆ ค่ะ
100% อาจจะมีสติแค่เปอร์เซ็นต์เดียวหรือแทบจะไม่มีเลยก็ได้มั้ง
อา
คือใช้ชีวิตตามความต้องการของอารมณ์ตัวเองตามความรู้สึกของตัวเองเลยล่ะเนี่ยอันนี้ก็คือเรียกด้วยว่าปล่อยใจเลยล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมแต่ตอนนั้นคุณพ่อก็น่าจะมองว่าเออพี่อ๊อดน่าจะเอาตัวรอดได้อะ
สนุก ก็น่าจะอย่างนั้นเพราะว่าพี่อยู่ประจำไงอ้าวแอนนาพี่อยู่ประจำตั้งแต่4
ถึงได้ปล่อยไปอะ เออ
ขวบนะ
ค่ะ
ก็จำเนี่ยหมายความว่าจันเนี่ยพี่ก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์เวสป้า
อืม
มีคนไปส่งละ มอเตอร์ไซค์ต๊อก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 ไปซอยพญานาค
<chuckles>
โรงเรียนอนุบาลสุดารักษ์พอวันศุกร์เนี่ยเขาก็มารับพี่ตอนเย็น4
ค่ะ
โมงกลับเพราะฉะนั้นทุกวันจันทร์เนี่ยพี่จะร้องไห้กระจองงอแงเลยเพราะไม่อยากไปโรงเรียนเพราะมันต้องไป5
อืม อืม อืม
คืนน่ะกว่าจะได้กลับบ้านอีกทีนึงคือวันศุกร์นะก็ได้มาอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์จันทร์เช้าไปอีกละตอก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 มันก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นชีวิตพี่เนี่ยต้องบอกได้ว่าณวันนี้ถ้าย้อนกลับไปแล้วคือความโชคดี
อืม อืม ค่ะ อืม
ที่เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอิสระได้มีความเข้าใจในโลกได้สัมผัสผู้คนเยอะตั้งแต่เด็กๆทำให้พี่เนี่ยใช้ชีวิตอยู่กับสังคมเนี่ยมาแล้วมันก็เป็นประโยชน์กับการทำงานธุรกิจเพราะเรามีเพื่อนมาก
ค่ะ ค่ะ
การทำธุรกิจถ้าไม่มีเพื่อน
อืม
ก็ประสบความสำเร็จยากเนอะ
ค่ะ
และนอกจากนั้นเนี่ยเพื่อนเนี่ยที่เราเคยคบมาตั้งแต่เด็กเนี่ยปัจจุบันเนี้ยส่วนมากที่พี่ยังคบอยู่ก็มาช่วยทำงานศาสนา
อืม
เห็นไหมยุคสมัยเปลี่ยนก็คือคนที่เป็นเพลย์บอยเหมือนพี่อะเที่ยวกันมาเกเรกันมาปัจจุบันนี้พอถึงจุดหนึ่งขึ้นมา
ค่ะ อืม
ชีวิตและวัยประสบการณ์ก็เปลี่ยนแปลงพวกเราเหมือนกัน
อืมเหมือนตามรอยพระยสะเหมือนกันนะคะ <chuckles>
ก็คล้ายๆกันก็จะว่าไปแล้วพระยศก็คือตัวอย่างหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งทุกคนเป็นได้
อืม
ต้องบอกได้เลยว่าในพุทธประวัติเนี่ยนะถ้าเราชอบใครนะเอาเป็นไอดอลได้นะไม่จำเป็นต้องมีไอดอลในโลกปัจจุบันนะไปศึกษาประวัติศาสตร์เพราะไอดอลเหล่านั้นเนี่ยได้บรรลุอริยบุคคลชั้นสูงสุดที่เชื่ออย่างนั้นไปแล้ว
อืม เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราควรจะเอาตามตัวอย่างที่คนที่ประสบความสำเร็จในโลกของวันนี้มันเป็นโลกของ
อืม
ยังไงดีอ่ะมันเป็นโลกของการแสดงออกอ่ะไม่ใช่ยุคพี่นะ
ค่ะ อืม
มันเป็นโลกที่ว่าสังคมวันนี้ต้องเปิดเผยตัวตน
อืม
จะต้องมี Facebook มี IG
อืม
มี YouTube อะไรก็แล้วแต่ TikTok ใช่ไหม
ค่ะ โลกเราไม่ได้มีแค่ครอบครัวหรือเพื่อนรอบข้างแล้วแต่เรามีเพื่อนที่แบบเราไม่รู้จักด้วยอะที่มาเป็น่เพื่อนกันในเฟซบุ๊กมันเป็นเครือข่าย
ใช มันก็เป็นทั้งประโยชน์และโทษ
อา
ถ้าเรามองเนี่ยในโลกของปัจจุบันเครื่องมือการสื่อสารเนี่ยถ้าเรามองให้เป็นประโยชน์เราก็สามารถที่จะแสดงธรรม
ค่ะ
อธิบายให้คนเข้าใจในชีวิตได้มากเป็นล้านๆคนในอดีตเนี่ยองค์พระศาสดาต้องเดินนะ
อืม อืม อืม
ต้องเดินนะไปโปรดสัตว์และเทวดา
อืม อืม
ใช่ไหมเหล่าพระอรหันต์ต้องเดินนะอ้าวก็ 2,000 กว่าปีอะ
ค่ะ อา ค่ะ
ทำได้เต็มที่ก็คือนั่งเกวียนแต่โดยมากพระก็จะไม่นั่งเกวียนท่านก็จะเดิน
อืม อืม อืม
ถูกไหมอุ้มบาตร
ค่ะ
ถูกไหมล่ะก็เหมือนขอทานนะนี่เราพูดให้มันตรงประเด็นดีกว่าถ้าพวกนี้ขลนก็เรียกพวกขอทาน
อา ค่ะ
ถูกไหมล่ะเอาไปขอข้าวเขากินนะแต่พอเขากินปุ๊บการที่เขาจะให้ข้าวเราในอดีตเนี่ยคุณทำอะไรให้เขาเกิดประโยชน์
อืม
คนโบราณจะมอง
อืม
ถ้าคุณไปขอให้กินอย่างเดียวแล้วไม่เคยแสดงธรรมไม่สร้างองค์ความรู้หรือทำอะไรให้คนยอมรับศรัทธาเลยจะมีคนให้ข้าวไหมเนี่ย
อืม
ไม่มีแน่นอนเนอะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าในอดีตเนี่ยถ้าเป็นพระเนี่ยก็ต้องเป็นพระที่เรียกว่าต้องเป็นอริยสงฆ์
เออค่ะ
ถูกไหมล่ะเพราะประชาชนก็อยู่กับธรรมชาติอยู่กับธรรมะเพราะฉะนั้นคนในอดีตพุทธบริษัทสี่เนี่ยภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพี่ว่ามีความเข้าใจธรรมเพราะอยู่กับธรรมชาติแต่ยุคปัจจุบันเนี่ยพี่ว่าเราอาจจะเข้าใจธรรมผิดไปเยอะรวมแม้กระทั่งเนี่ยของพระสงฆ์บางรูปที่บวชห่มผ้ากาสาวพัสก็อาจจะไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลยหรือมีจิตที่เป็นอกุศลจิตมากกว่ากุศลจิตก็ได้
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
เข้าใจป่ะเพื่อมาแสวงหาลาภสักการะมาอาศัยผ้าเหลืองอาศัยพุทธศาสนาเนี่ยในการแฝงตัวหากินก็ในอดีตเราก็มีเนอะเช่นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมล่ะที่ท่านเนี่ยได้ศรัทธาพุทธศาสนามากแล้วก็เกิดการเนี่ยจับพระสึกเนี่ยเป็นหมื่นๆรูปเลย
อืม อา
ในชมพูทวีปก็คือปลอมตัวบวชบางคนก็หนีทหาร
อืม ค่ะ อาเป็นพวกปราบตอนยุคนั้นปราบอลัชชีกันแบบ
ใช่ป่ะ ใช่เยอะมากก็คือห่มผ้าเหลืองแต่ไม่มีความเข้าใจธรรมเลยไง
โอ้โฮค่ะ ค่ะ เออ
ก็จับสึกบางครั้งเนี่ยมหาดเล็กทำรุนแรงถึงขนาดประหารก็มีนะ
ค่ะ
ก็มีในอดีตกาลนะเพราะฉะนั้นเราเห็นมาตลอดเวลานะถึงความเสื่อมความเกิดความดับ
อืมๆๆ อืม
นะครับของ ความเป็นไปของโลก
อืม
เนะเราเห็นมาตลอดเวลาแล้วล่ะครับ
ค่ะๆแล้วความเป็นไปในช่วงชีวิตตอนนั้นที่ได้ไปเรียนรู้จากการที่ตามพี่ๆเซลส์ไปในยุคนั้นพี่ยอดได้อะไรคะ
ก็ต้องบอกว่าได้เรียนรู้เนี่ยการทำงานโดย มหาลัยและโรงเรียนไม่มีสอน
อืม
เขาสอนแต่ทฤษฎีแต่เราไปใช้ชีวิตจริงละ
ค่ะ
เช่นไปเรียนรู้แล้วว่าการกินข้าว
อืม
เราเป็นเด็ก
อืม
เราไม่ควรกินก่อน เดี๋ยวเราถูกฝึกแล้วเข้าใจป่ะการกินปลาควรจะกินตรงไหนถ้าเราเป็นเด็ก
อ๋อ
จุดไหนที่เราควรห้ามแตะ
อืม
เซลล์ที่ไปด้วยเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มากอากงไว้วางใจก็คือคุณพ่อพี่เนี่ยชื่อลุงประนอมก็จะสอนพี่ว่าออสพุงปลาออสกินไม่ได้นะ
อืม ค่ะ
หัวปลาออสกินไม่ได้นะ
อืม
ถ้าออสจะจับออสจะทานตักออสต้องตักหางปลาเพราะพุงกับหัวต้องเอาไว้ให้ผู้ใหญ่
อ้าวแต่เราเป็นลูกเจ้าของนะคะพี่ออส
เพราะอร่อย ก็เราก็ถูกฝึกมาไงเราเป็นลูกเจ้าของแต่เราไปกินข้าวกับลูกค้า
อืม อือฮึ
ลูกค้าเนี่ยคือผู้มีอุปการะคุณนะเพราะช่วยเราซื้อยาเอายาทิฟฟี่เอาซาร่า
อืม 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 อืม
เอานิโอติก้าบามไปแนะนำเพราะฉะนั้นป๋าจะสอนตลอดเวลาว่าวันนี้ที่เรามีความมั่นคงเนี่ยในธุรกิจบริษัทไทยนครพัฒนาเนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราได้เนี่ยคือลูกค้าช่วยสนับสนุน
อืม
ก็คือร้านขายยาทั่วประเทศนะซึ่งมีจำนวนเนี่ยเกือบ
อืม
10,000 ร้าน
อืม
7-8,000 ร้านค้าช่วยสนับสนุนให้เราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีความมั่นคงได้เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ลืมบุญคุณลูกค้าของเราอันนี้ก็คือสิ่งที่ป๋าสอนมา
อืม ค่ะ อา
ตั้งแต่ยุคพี่ยังเด็กจนปัจจุบันเนี่ยมาถึงรุ่นลูก
อืม อืม
ก็ยังเกิดความผูกพันจนกลายเป็น
อืม
generation นั่นแหละรุ่นพ่อจนมาถึงรุ่นพี่ตอนนี้3 generation แล้วนะ
ค่ะ
ที่เราก็ยังคบหาลูกค้าเนี่ยเปรียบเสมือนญาติธรรม
อืม
เปรียบเสมือนเพื่อนไม่ใช่ลูกค้าหลายๆร้านเลยเนี่ยความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับเราเป็นญาติกันเลยนะมีความรู้สึกลึกซึ้งมากนี่ก็คือความผูกพันในวิถีพุทธเนี่ยก็เรามีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ต่อกัน
อืม อืม ค่ะ อืม
แล้วรู้จักที่จะเป็นผู้ให้
อืม
ผู้ให้เท่านั้น ที่จะมีเพื่อนได้เยอะ
ค่ะ
ถ้าคุณไม่เคยให้ใครเลยแอนนาลองนั่งนึกและคิดแต่จะเอาของเขาเอาเปรียบแบบ
อา
คุณจะมีเพื่อนไหมเนี่ย ไปคิดใหม่นะแล้วถ้าคุณมีเพื่อนอย่างเงี้ยคุณจะคบไหม
อา ไม่ครบอะเออค่ะ
ใจเขาใจเราเข้าใจมาพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้เราเนี่ยรู้จักผู้อื่นด้วยรู้จักตัวเองด้วย
ค่ะ
ซึ่งมีหลักธรรมเยอะมากเลย
อืม
เดี๋ยวเราจะพูดกันต่อไปเช่นหลักของการเป็นคนดีอย่างเงี้ย
อืม
สัพพุริสธรรม7ประการ
อืม
นี่คือหลักของการใช้ชีวิตและการประกอบ วิชาชีพเลยนะให้ประสบความสำเร็จ
ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นถ้าคนถามพี่ว่าการทำธุรกิจเนี่ยกับการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันขัดแย้งกันไหม
อืม
แล้วถ้าปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะทำให้ธุรกิจเราเนี่ยด้อยลงไปไหม
อืม
พี่ตอบเลยว่าจากประสบการณ์พี่ไม่เลย
อืม
ถ้านักธุรกิจมีความเข้าใจธรรมะ
ค่ะ
ธุรกิจของท่านหรือของผู้นั้นๆพี่มั่นใจว่าจะอยู่แบบ sustainable แบบคงทนถาวรแต่ถ้าธุรกิจไหนๆมีความมั่นคงมั่งคั่งไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐี
อืม อื ม
top 10 ของโลก
อืม
top 10 ของประเทศไทยพี่ว่าไม่จีรังหรอก
อืม
มันเกิดระดับถ้าไม่มีคุณธรรมหรือไม่มีหลักธรรมอยู่ในองค์กรนั้นๆหรือในผู้บริหารนั้นเลยไปแน่นอนเกิดและระดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่มั่นใจและพี่เชื่อมั่นว่าถ้าในทุกวิชาชีพในทุกมิติ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองเป็นผู้บริหารเป็นข้าราชการเป็นพ่อค้า
ค่ะ
เป็นครูบาอาจารย์หรือพระภิกษุสงฆ์
อืม
ถ้ายกระดับจิต ให้เข้าใจในความเป็นอริยะเนอะมีความเข้าใจในธรรมและเดินอยู่บนแก่นธรรมะในการใช้ชีวิต
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ธุรกิจของท่านหรือความมั่นคงของท่าน
อืม
จะอยู่ sustainable และพี่เชื่อว่าธุรกิจนั้นๆจะอยู่อีก 2,500 ปีพุทธกาลอย่างแน่นอน
อืม อืม
ก็คืออยู่คู่กับองค์พระตถาคตแต่อยู่บนเงื่อนไขว่าธุรกิจนั้นๆต้องสามารถส่งต่อหลักธรรมะเนอะให้กับลูกหลาน
ค่ะ ค่ะ อืม
ต่อๆไปได้ นะในทุกๆ generation
อืม ที่คุณป๋าวาง concept การทำธุรกิจก็คือคุณธรรมนำธุรกิจ ในยุคปัจจุบันมันใช้ได้เหรอคะพี่ออสไม่งั้นเราจะถูกเขาเอาเปรียบไหมอะ
มันเป็นอากาลิโกนะ
ค่ะ
ถ้าพุทธศาสนาบอกว่าหลักธรรมที่ท่านสอนเนี่ย
อืม
เป็นอากาลิโกคือไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา
ค่ะ
สิ่งที่ท่านพูดสอนเนี่ยณวันนี้ ก็ยังใช้ได้
อา
อนาคตอีก100 ปีก็ยังใช้ได้อีก1,000 ปีก็ยังใช้ได้
อืม
อีก10,000 ปีอีกล้านปีอีกหนึ่งอสงไขยการเกิดระดับของดวงอาทิตย์จนเกิดระดับและเกิดดาวดวงใหม่มีมนุษย์เกิดขึ้นยังใช้ได้อีก
อืม อืม
ยืนยัน
แต่คุณธรรมมาอยู่กับธุรกิจสมมุติเราเป็นผู้มีคุณธรรมประกอบธุรกิจด้วย
ว่าจริง ครับ
อะยึดมั่นซื่อสัตย์ใดๆก็แล้วแต่แต่ไปเจอคนหรือคู่ค้าคู่แข่งคู่ขายอะที่ไม่ซื่อสัตย์กับเราอะ มัน
คือแอนนาต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อนนะว่าสิ่งที่แอนนาพูดเนี่ยถ้าคนปฏิบัติเนี่ยจะเข้าใจ
อืม ค่ะ
แอนนาเคยเห็นไหมว่าถ้านก
อืม
จะเป็นอีแร้ง
ค่ะ
มันคงไม่บินกับนกเอี้ยง
อืม
นกแก้วมันก็คงไม่บินกับอินทรี
ค่ะ
คิดเหมือนกันก็จะอยู่ด้วยกันมันเหมือนจูนความถี่คลื่นของมนุษย์นะเพราะฉะนั้นถ้าคนดีเนี่ยนะคนไม่ดีอยู่ใกล้ยาก
อืม อืม อืม
ต้องเข้าใจหลักตรงนี้ก่อนนะคนที่มีความคิดเป็นกุศลจิตเหมือนแอนนาเนี่ยคิดธรรมะแต่แอนนาไปเจอคนเนี่ยที่กินเหล้าเมายาเล่นการพนัน
ค่ะ อืม
แอนนาคบไหม
ไม่ครบ
เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เข้าใจประเด็นไหมเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจหลักการเนี่ยของชีวิตก่อนว่า
ค่ะ อืม
คนเราคบกันเนี่ยเพราะชอบเหมือนกันรักเหมือนกัน
อืม อืม
อุปนิสัยหรืออนุสัยมันเหมือนกันถ้ามันจะเลวมันก็เลวด้วยกันโจรก็คบกับโจร
อืม ค่ะ อา
ไม่มีหรอกที่โจรจะมาคบกับคนที่โอ้โหบรรลุเป็นโสดาบันเป็นไปไม่ได้
อืม
เนอะอันนี้ต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อน
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นพี่กำลังจะตอบว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของพี่คนอื่นถกเถียงได้นะอย่าเพิ่งเชื่อ
อืม
ถ้าธุรกิจไหนๆเพราะพี่เป็นนักธุรกิจ
อืม
พี่ใช้ธรรมะในการดูแลลูกน้อง
ค่ะ
ถามคำว่าลูกน้องพี่มีธรรมะธุรกิจพี่มั่นคงไหม
มั่นคง
ยกตัวอย่าง
อา
เช่นตอนนี้พี่บริหารโรงแรมพี่มีโรงแรมอยู่ในเครือ6โรง
ค่ะ ค่ะ
เป็นโรงแรมโซฟิเทล3โรง
ค่ะ
ผู้บริหารพี่วันนี้ไม่ใช่ชาวพุทธเลยนะเพราะเป็นคนอังกฤษ2โรง
อืม ค่ะ
เป็นคนฝรั่งเศส2โรง
ค่ะ
นะอยู่กับพี่มา10กว่าปีต
อืมั้
งแต่เด็ก ปัจจุบันนี้พี่ชี้นำโดยการใช้หลักธรรมเนี่ยขององค์พระศาสดาเรื่องธรรมะในการเนี่ยอธิบาย
อืม
ชี้นำการบริหารจัดการให้กับ เพื่อนร่วมงานพี่ที่เป็นคนฝรั่งล้วนๆและเป็นต่างชาติเนี่ยเกือบจะ 80% เลยละกันเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม
จากหลากหลายชาติมาก พี่พิสูจน์แล้วเป็นเวลา10กว่าปี ว่าจากการบริหารโรงแรมมานี่ 20กว่าปี
ค่ะ
ธุรกิจโรงแรมโซฟิเทลพี่เนี่ยยกตัวอย่างโรงแรมโซฟิเทลที่นครวัด
ค่ะ
เสียมราชเปิดได้3ปีเราเปิดเนี่ยตอนปี
อา
2000 ปีนี้เปิดมา24 ปีแล้ว
ค่ะ
พอเข้าปี 2002 เข้า 2003 เกิดซาร์และ
อืม
bird flu โรงแรมเราติด Golden List ของ Condé Nast Magazine
อา
ซึ่งเป็นโรงแรมเนี่ยแค่2โรง
ค่ะ
ทั้งโลกเลยนะซึ่งมีอยู่100กว่าโรงโซฟิเทลทั้งโลก
อืม อืม
ติด Golden List
ค่ะ
ติดใน Golden List ของ Condé Nast ไม่พอติดอยู่ใน Travel and Leisure Magazine ของอังกฤษด้วยนี่คือ top โลก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะนอกจากนั้นโซฟิเทลพนมเปญเปิดอีก3ปีติด Top Business Hotel ของอาเซียน
ค่ะ
โซฟิเทล ปีที่แล้วโรงแรมโซฟิเทลกระบี่โภคีธราติด Condé Nast อันดับ
อืม
6 ของ The Top Best Resort in Thailand
โอ้ ค่ะ
ซึ่งโรงแรมที่ติดเนี่ยเป็นแบรนด์ระดับ Ritz Carlton Four Seasons โรงแรมระดับหรูหมดเราก็เป็นโซฟิเทลที่เขาไปติดอยู่ในอันดับ 6ทำไมถึงติดล่ะทั้งที่โรงแรมโซฟิเทลทั้งโลกวันนี้มีเกือบ140โรง
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่ในนิวยอร์กปารีสลอนดอนทั้งโลกมีหมดหรูๆหมดเลยวอชิงตันดีซี
อืม ค่ะ อืม
มีไม่กี่โรงนะที่ติดในคอนเดนาส
อืม ค่ะ
และติดอยู่3โรงเป็นของพี่โภคีธรา
อืม ค่ะ
ทำไมอันนี้พิสูจน์นะอันนี้พิสูจน์ได้ทาง
อืม
รูปธรรมเลยนะจับต้องได้
อืม ค่ะ
นะแต่สิ่งที่นำพามาซึ่งรูปธรรมจับต้องได้เนี่ยคือนามธรรม
ค่ะ
คือหลักธรรมะ
อืม
ที่เราเนี่ยไปสร้างจิตวิญญาณของธุรกิจ hospitality หรือการบริการเพราะการบริการเนี่ยจะสำเร็จได้เนี่ยไม่ใช่ by the book ไม่ใช่ by SOP โลกตะวันตกนี่เขาจะเน้น by the book
อืม
เข้าใจว่าถูกสอนมาเข้าใจไหมแต่ทางโลกตะวันออกเราพุทธศาสนาเนี่ยสอน by the heart
ค่ะ
เข้าใจป่ะโดยจิตวิญญาณ
อืม
ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเอาความเป็นเลิศเนี่ยของ East กับ West ตะวันตกตะวันออกมารวมกันได้
ค่ะ
นั่นแหละคือสูตรสำเร็จนี่คือสิ่งที่เราใช้
โอ
ก็คือคุณธรรมเข้าใจไหม
้ ค่ะ
พี่สอนอะไร
อืม
ข้อแรกเลย ต้องมีความเคารพในลูกน้อง สิงคลกสูตรมาละ
ค่ะ
ทิศเบื้องล่างเห็นไหมคนเนี่ยที่ใหญ่มักจะลืมตัว
อืม ค่ะ
คนมีอำนาจใช้อำนาจในการสั่งการลูกน้องแต่ขาดเมตตาธรรม
อืม อืม
ไม่ใช่หลักธรรม
อืม
แต่ถ้าคนมีอำนาจใช้หลักเมตตาในการบริหารจัดการลูกน้องจะเคารพไหม
เคารพ
วันนี้ที่เขาทำตามคุณเพราะเขากลัวคุณคุณหมดอำนาจ เขาก็ไม่คิดจะกลับมาเคารพคุณ
อืม ค่ะ
ดีไม่ดีคุณสั่งไปลับหลังเขาด่าคุณ
อืม
ถูกไหมล่ะคนมีเงิน ก็ไม่เคยรู้จักใช้เงิน
อืม
เพื่อที่จะแปลงเงินเนี่ยจากโลกของโภคทรัพย์เข้าสู่ความเป็นอริยทรัพย์คิดไม่ออกอีก
ค่ะ อา
ทั้งๆที่เงินเนี่ยเอาติดตัวไปชาติหน้าไม่ได้
ค่ะ
ทรัพย์สมบัติที่พี่มีเนี่ยพี่ตายไปพรุ่งนี้พี่เอาไปได้สักบาทไหมเนี่ยแอนนา
ไม่ได้ค่ะ
พี่เอาโรงแรมไปได้สักโรงไหม
ไม่ได้เลย
แล้วพี่ทำเพื่ออะไรวันนี้
อืม
ถ้าพี่ฉลาดพอ หนูแอนนา พี่ก็ต้องสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวทางโภคทรัพย์
อืม
และจากโภคทรัพย์เนี่ยนำซึ่งโภคทรัพย์เนี่ยซึ่งเอาไปไม่ได้ภพชาติเนี่ยเอามาใช้เพื่อก้าวเข้าสู่อริยทรัพย์หรือบุญกุศลละในการช่วยเหลือการช่วยเหลือเนี่ยไม่จำเป็นต้องแค่เงินเนอะแอนนาการช่วยเหลือเงินเนี่ยเขาเรียกว่าวัตถุทานเหนือกว่านั้นคืออะไรอ่ะคืออภัยทาน
อืม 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 อืม
อภัยคนน่ะได้บุญมากกว่าสร้างวัดวาอารามสร้างโรงพยาบาลนะ
ค่ะ
อ่ะอันนี้คือสิ่งที่องค์พระศาสดาสอนไว้ต้องเสียตังค์ไหม
อา ไม่เลย
ไม่ต้องเสียตังค์เลยเนอะใช่ไหมล่ะอภัยคนแล้วพออภัยคนเนี่ยเรารู้จักคำว่าอภัยคำเดียวเนี่ยคำว่าอภัยคำเดียวนำแอนนาเนี่ยเข้าสู่การเป็นอริยบุคคลได้เลยนะ
ค่ะ อา ค่ะ อา
แอนนาเจออะไรแอนนาก็อภัยอ่ะ
อือๆๆ
คนมาด่าแอนนาก็อภัยอ่ะแอนนา
อืม
สุขหรือทุกข์ล่ะไอ้คนที่มาด่านี่ทุกข์แทนนะเพราะแอนนาไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่ค่ะ อืม
แต่แอนนาต้องฝึก
ค่ะ
เห็นไหมเหนืออภัยขึ้นมาอีกขั้นคืออะไรละ
อืม
คือธรรมทาน
ค่ะ
เหมือนเราคุยกันวันนี้
อืม
นี่บุญใหญ่เนอะแอนนา
อืม
สัพพทานังธรรมทานังชินาติ
ชินาติค่ะ
การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงหรือเปล่าล่ะนี่คือธรรมะล้วนๆเลยนะ
การให้ทั้งปวง อืม อืม
ที่องค์พระศาสดาสอน ถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็อยากจะให้พุทธบริษัทได้เข้าใจว่าชีวิตคนเราเนี่ยนะมันมีเส้นทางการเข้าสู่อริยะมากมาย
อืม
มันไม่ใช่แค่คนมีเงินนะ
อืม
คนไม่มีเงินเนี่ยคุณใช้เมตตา
ค่ะ
คุณก็เข้าสู่ความเป็นอริยะได้
อืม
คุณใช้ทานโดยการละความตระหนี่สามารถที่จะตั้งจิตในการทำทานโดยไม่หวังอะไรตอบแทนเลยนะ
อืม
ไม่หวังสวยไม่หวังรวยไม่หวังขอพรให้อะไรทั้งนั้นแต่การทำเพื่อละ
อืม
อกุศลละความตระหนี่ในใจของเรา
อืม
ก็บรรลุได้การถือศีลก็ไปได้
ค่ะ เออ
เข้าใจประเด็นไหมไปได้หลายทางมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเส้นทางการเข้าสู่อริยบุคคลเนี่ยแล้วแต่นิสัยของเราแต่ละคนเป็นวิทยาศาสตร์อีกแล้ว
อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องพวกนี้ ชาวพุทธไม่ค่อยเข้าใจ
อืม
และพระสงฆ์ก็ไม่สอน
อืม
แต่มันอยู่ในพระไตรปิฎก
ค่ะ
มันเหมือนกับเป็นคำพูดขององค์พระศาสดาอยู่ในพระสูตรนะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นนี่ล่ะเราถึงได้มานั่งคุยกันยังไง
อืม
เพื่ออย่างน้อยเนี่ยเป็นอีกช่องทางหนึ่งให้กับกัลยาณมิตรซึ่งพี่เปรียบเสมือนเราเป็นญาติกันทั้งหมด
อืม ค่ะ
พุทธเจ้าสอนว่าเราเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเนอะ
อืม
ใช่ไหมพี่เนี่ยอาจจะเกิดมาละแสนล้านชาติ
ค่ะ อืม
ท่านเปรียบว่าการเกิดของพี่เนี่ยเลือดในกายพี่เนี่ยถ้าโดนตัดคอนะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเลือดวันนี้ที่เกิดมาเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งเนี่ยมากกว่าน้ำในมหาสมุทรในปฐพีนี้นะ
ในมหาสมุทรค่ะ ค่ะ
ลองเปรียบดูสิ
อืม
ถ้าเราเชื่อตรงนี้ถ้าเราเชื่อนะ
อืม
เราไม่มีวิจิกิจฉาเพราะมันอยู่ในพระไตรปิฎก
ค่ะ
นะถ้าเราเชื่อ
อืม
ลองนึกสิว่าเราได้เกิดดับกี่ครั้งแล้ว
อืม
กี่ครั้งแล้วแล้วอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยรักโลภโกรธหลงเนี่ยมากี่พันล้านชาติกี่แสนล้านชาติเราได้เกิดเป็นเปรต
ค่ะ อืม อืม
เราได้เกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นอสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมาครบทุกอย่างแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
เราได้เกิดเป็นทั้งคนรวย
อืม
คนจนคนพิการเกิดเป็นเทวดาพี่ว่าเราเกิดมาหมดแล้วนะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นการเกิดทุกครั้ง
ค่ะ
มันก็อยู่ในวัฏสงสาร
อืมๆเราเป็นมาหมดแล้ว
อันนี้แหละคือสิ่งที่เรา เป็นมาหมดแล้ว
อืม
ท่านถึงบอกว่าโยมเอ๋ยพวกโยมไม่เบื่อเหรอเนี่ย
อืม
ได้เกิดได้ตายมาเป็นพันล้านครั้งแล้วอะ
อืม
แล้วโยมกำลังหลงอยู่เนี่ยกับสิ่งที่โยมคิดว่ารวยแล้วมันเป็นความสุข
อืม อืม
ความมีเป็นความสุข
ค่ะ
จริงๆแล้วนะมันมีใครบ้างที่จะยกจิตให้มีความสุขได้ทั้งวันเช่นพี่เนี่ยทำกำไร
อืม
ธุรกิจโรงแรมได้สมมติปีนี้พี่มีกำไรได้100ล้านแล้วกันยกตัวอย่าง
อืม
ความสุขนั้นจะอยู่ไปทั้งปีไหมมันก็แค่แวบเดียว
ไม่ ค่ะ
ถ้าพี่ดูงบ ธุรกิจต่อไปไปถึงอีกโรงแรมนึงภูเก็ตยกตัวอย่างเอ้ยปีที่แล้วกำไร100ล้านปีนี้กำไรเหลือ80ล้านทุกไหมทุกอีกแล้ว
ทุกข์ ค่ะ
นาทีเดียวนะอารมณ์พี่เนี่ยเกิดดับเนี่ย10 อารมณ์เลย
อืมทุกข์ อาค่ะ
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวหัวเราะ
ค่ะ
เดี๋ยวร้องไห้
อืม
นี่มันคือการเกิดและดับของนามธรรมทั้งหมดเลย
ค่ะค่ะ
ร่างกายเราก็ดับ
อืม
ถูกไหมร่างกายแอนนามีไหมจะไม่ป่วยไม่ตาย
ไม่เป็นไปไม่ได้
วันนี้พี่เนื้องอกเต็มไปหมดแล้วในตัวไม่รู้จะตายเมื่อไหร่
อืม ค่ะ ค่ะ
เข้าใจปะเพราะกายเรายังไงเราก็ต้องละ
อืม
ถูกไหมล่ะ
อืม
นี่คือรูปธรรมประกอบด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม
ค่ะ อืม
นามธรรมอารมณ์ความรู้สึกไม่ว่าจะรักจะโกรธจะหลงนะ
อืม
มันก็เป็นอารมณ์
ค่ะ
ทั้งหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งมันดับไหมมันดับหมด
อืม
มันก็คือขันธ์ห้า
ค่ะ
เข้าใจป่ะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวสัตตะเนี่ยมันไปจับเนี่ยวิญญาณเนี่ยหรือจิตของเราเนี่ยนะวิญญาณจิตมโนคืออันเดียวกัน
อืม อืม
นะมันไปจับอยู่แค่ ธาตุพิเศษสีธาตุธาตุรู้ธรรมชาติแล้วกัน
ค่ะ
มันไปจับอยู่ที่รูปที่เวทนาที่สัญญาที่สังขาร
อืม
เนี่ยอยู่แค่นี้แหละ
ค่ะค่ะ
เนาะพุทธเจ้าถึงสอนไงว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยเอาจิตเนี่ย นะหรือวิญญาณหรือมโนเนี่ยไปจับที่กายโดยลมหายใจ
อืม ค่ะ
เนอะเพราะว่ามันเป็นเสาเอก
อืม ค่ะ
เข้าใจป่ะของการ
อืม
ยกระดับเข้าสู่มรรคมีองค์8คือลมหายใจ
อืม
นี่แหละคือเส้นทางเลยการเข้าสู่อริยบุคคลแต่ถ้าเราเอาจิตหรือวิญญาณเราไปจับที่เวทนา
อื ม ค่ะ
สุขเวทนา
อา
ทุกขเวทนามีความรู้สึกรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์หรืออุเบกขาเวทนารู้สึกเฉยๆ
ค่ะ อืม
เนอะก็จับอยู่แค่ตรงนี้จับที่สัญญาก็จับอยู่กับอดีต
ค่ะ ค่ะ
ความทรงจำ
ค่ะ
ใช่ไหมสังขารก็ไปจับอยู่กับการปรุงแต่งในอนาคตจิตจับอยู่แค่นี้แหละวิญญาณแอนนาไปดูสิว่าใช่ไหม
ปรุงแต่งค่ะ ค่ะ อืม
ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยถ้าแอนนาเนี่ยลองนั่งดูจิตตัวเอง
อืม
ว่าจิตแอนนาไปจับที่ไหน
อืม
ใช่ไหมถ้าจับที่ลมหายใจใจก็จับที่กาย
ค่ะ
ถ้าไปจับที่สุขทุกข์รู้สึกเฉยๆก็ไปจับที่เวทนา
อืม ค่ะ
ถอดจากเวทนาออกมาก็อาจจะไปจับอยู่ที่สัญญา
ค่ะ
อดีตความทรงจำหรือปรุงแต่งในอนาคตนี่อยู่แค่นี้เองนี่คือขันธ์ห้า
ค่ะ
ถูกไหมนี่แหละคือจุดของความหลงของจิตของเรานึกว่าอารมณ์นั้นเป็นของตัวเอง
อืม
มันไม่มีอะไรเป็นของเราเลยเพราะทุกอย่างมันเกิดแล้วมันดับหมดเป็นของเราได้ไงอ่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นของเราเราต้องบังคับบัญชาได้
อืม
เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่เราบังคับไม่ได้เช่นกายบังคับไม่ให้ตายไม่ได้ก็ไม่ใช่ของเรา
อืม
อันนี้คือทุกข์อนิจจัง ท่านใช้คำว่าอนิจจังไม่เที่ยง
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกสุขทุกข์โลภโกรธหลงดับไหมดับทุกอย่าง
อืม
มีใครไหมได้ลูกแล้วมีความสุขโอ้โหมีความสุขกับการได้ลูกไปอีกปีหนึ่งอะ
อืม
ได้ลูกแป๊บเดียวเดี๋ยวพามาพยาบาลทำอะไรไม่พอใจโกรธอีกแล้ว
อืม
ฉุนอีกแล้วอารมณ์เปลี่ยนทันทีเลย
อืม อืม
นั่นแหละคืออนิจจัง
ค่ะ
ทั้งรูปธรรมและนามธรรมเป็นอนิจจังหมด
อืม
พอเป็นอนิจจังก็เกิดทุกข์เพราะมันไม่เที่ยงมันก็คือทุกข์เพราะอะไรที่มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันคืออะไรอนัตตาเห็นไหมอนิจจังทุกขังอนัตตา
อันตา ค่ะ
ไม่อะไรเป็นของเราเลยดับหมด
อืมอืม
นี่คือแก่นสูงสุดที่องค์พระศาสดาเนี่ยสอนหรือเหล่าพระอรหันต์เนี่ยสอนคนในอดีต เขาไม่ได้สอนอะไรมากนะเขาสอนจุดสูงสุดเลยนะเพราะว่าคนในอดีตเนี่ยเป็นผู้รู้เป็นปราชญ์เขาสู้กันด้วยเหตุผล
อืม อืม
การสู้กับพราหมณ์ในอดีตหรือนิครนเนี่ยสู้ด้วยเหตุผล
อืม
ท่านชนะด้วยเหตุผลเหมือนมนุษย์ธรรมดานี่แหละเข้าใจไหมใช้เวลา5นาที10นาทีเนี่ยสามารถแสดงธรรมเนี่ยให้มนุษย์และเทวดาเข้าใจและเปลี่ยนศาสนาได้เลยนะเปลี่ยนความเชื่อืได้
อืม อ ม
นี่คือความมหัศจรรย์ของธรรมะขององค์พระตถาคตที่ปัจจุบันนี้พวกเราคนไทยส่วนมากนับถือ
ค่ะ
ความมหัศจรรย์ละ
อา แสดงว่าความสำเร็จที่พี่ออสมีอยู่ทุกวันเนี้ยค่ะทั้งโรงแรม บริษัทยาก็มาจากหลักธรรมที่เอามาเป็น business model ใช่ไหมคะ
อย่างแน่นอนเริ่มมาจากคุณพ่อ
ค่ะ
คุณพ่อเป็นคนจุดเทียนเล่มแรกในครอบครัววีระภุชงค์กับคุณแม่
ค่ะ อืม
แล้วพี่เป็นรุ่นที่สองพี่เห็นพี่เอามาต่อยอด
อืม
เข้าใจไหมพี่เอามาต่อยอดเพราะฉะนั้นนี่แหละคือเส้นทาง
อืม
ของครอบครัววีระภุชงค์โดยการนำของป่าวินัยและคุณแม่นวลละออวีระภุชงค์เนี่ย
อืม ค่ะ
ในการสร้างครอบครัว
อ๋อ